ครับตามติดชีวิตเขาครับ <laughs> กินร้าน เอ็ม บี ซูชิโอ้ยพันนี่โหดมากตักครีมไปก่อนเขาเลยดูโอ้ดูหน้าดูหน้าโอ้โหนี่มันผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยโอ้โหกินโอ้โหไม่เหลือแล้วครับ พี่พอสพลาดหันหนี
เห็นอะไรไหมเนี่ย เห็นอะไรไหมเนี่ย
ว้ายเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตายแล้วหมดแน่คนถ่ายไม่ได้กินอีกแล้วฮะ น้องพอสกับน้องพันจัดเต็ม โดยคุณแม่ลุง นะครับก็ อันนี้หมดแล้วนะฮะ <laughs> พอดีพ่อประชุมอยู่ก็เลยไม่ได้ ทานมากเท่าไหร่นะอันนี้ลูกอันนี้ก็เป็นสุดท้ายแล้วใช่ไหมในส่วนของไอติมแล้วนะ ไอศครีมชื่อว่าอะไรนะ
ซาโมซ่า
ซาโมซ่านะฮะ ซาโมซ่ากำลังจะเละนะฮะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับพามากิน เอ็ม ดี เอ็ม บี ซูชินะครับอยู่ตรงหน้า อยู่สบายนะครับโคราชนะครับ ก็เป็นอะไรที่อร่อยมากราคาไม่แพงนะครับมากินกันได้นะครับ ครัวปิดบ่ายสองนะฮะ อ่ะเปลี่ยนละ <laughs> ครัวไม่ปิดแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้หมดโควิดแล้ว อ่ะน้องบอสบ๊ายบายหน่อยจบคลิปเพียงเท่านี้ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
วันไหนอะ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า